วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotoBright นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆนะฮะ เพราะผมขี้เกียจขับก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรลงไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไรกับรถผมเลย วันนี้เราจะมา อัพสเปคของ cbr พันกันนะครับ นั่นก็คือวิธีง่ายๆคือ นี่ ตอนนี้ผมสั่งปากแต่มาแล้วแต่มันเป็นปากแต่ตัวเก่าไม่รู้จะใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองดูกัน กับตอนนี้ก็สั่งกองมาแล้วแล้วก็เอาท่อไปทะลวงแคปออกนะครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็รื้อออกมาแล้วถอดน็อตสองตัว แล้วก็ตอนนี้ เดี๋ยวใต้เบาะขึ้นมาด้วยนะฮะ เราก็จะมาเอาไอ้ตัวครอบถังออก นะครับเพื่อที่จะมาเปลี่ยนตัวปากแต่กัน ตัวธรรมดาแบบผมถังก็จะได้เป็นเหล็กธรรมดานะ เหล็กหรืออะไรวะ เออถังเหล็กธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันนะฮะแล้วมาดูกันว่าเออใส่แล้วรถมันจะแรงขึ้นจริงไหมหรืออะไรยังไงก็มาดูกัน เอาละครับตอนนี้เราก็รื้อถังยกถังละ ผมจะให้ดูนะ เห็นไอ้นั่นไหมกลมๆนั่นน่ะนั่นน่ะปากแต่ส่วนนี้กองนะครับเดี๋ยวผมรอกองมาแล้วผมจะใส่ให้ดูนะตอนนี้ผมก็มารื้อแหละ เอาตรงว่ารื้อได้แค่นี้ก็โอ้โหเอาซะเหนื่อยละไม่มีปัญญารื้อต่อสงสัยต้องเอาถังออกเลยอะ ทำคนเดียวอะยากมาก แต่ผมมาใส่ให้ดูนะผมเดี๋ยวบอกว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละครับตอนนี้กองก็มาถึงแล้วนะฮะ หน้าตาก็จะ ประมาณอย่างนี้ในกล่องก็จะมีกลองมีอะไรอีกอะเมื่อกี้เห็นอยู่ แวบ อะไรเนี่ย ฮะ ตุ๊กตาแมว โอ้เท่เท่เท่ กล่องนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีสติกเกอร์มีใบรับประกันอะไรกันไม่ใช่ใบรับประกันสิคู่มือเออ ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปใส่รถกัน ตอนนี้นะครับ ท่อที่เราไปผ่ามาแล้วมาแล้วนะฮะมาผ่าแคทโซนนี้ออกแล้วก็ทำปลายรีดใหม่นะข้างในนะให้แบบแรงม้าเราไม่หายไปอ่ะ ให้ต้นไม่หายว่างั้นเถอะ อืมเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กัน ครับตอนนี้ก็ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วครับกลายเป็นท่อฟูแล้วนะฮะเราลองมาฟังเสียงกัน จากที่ได้สตาร์ทนานมากแล้วแม่งไม่รู้ว่าจะติดไหม เสียงต้องสนั่นมากแน่ๆดูกัน เอาละครับ หลังจากที่ ใส่ท่อฟู ใส่กรองมาแล้วนะครับเพราะว่าปากแต่ใส่ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ซื้อปากแต่ตัวเก่ามาจะใส่ตัวใหม่แบบผมนะผมบอกเลยว่าใส่ไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปลองกันว่าเออมันจะต่างไหมอะไรอย่างนี้ โอ้โหแค่เสียงก็กระหึ่มนะครับ น้ำมันก็โลเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อน ฟังเสียงดู เสียงก็กระหึ่มละ หืม ไม่ได้อัดคลิปนานมาก นานมากมาก ทำตัวไม่ถูกทุกครั้งนะครับ ที่ไม่ได้ทำอะไรนานๆแล้วกลับมาทำใหม่นะฮะ มันจะเป็นแบบทรงแบบเขินๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เก็บแมสก่อนเลยแต่แมสปลิวอีก โอ้โห ปวดคอ ไม่ได้ขับนานแม่งปวดทั้งคอปวดทั้งหลังเลย โอ้ย ปวดปวด สงสัยเริ่มแก่ละ อื้อหือ ตดอย่างบ่อยเลย backfire อย่างเยอะเลย ได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้โห backfire backfire มันจะมีช่วงหนึ่งนะ ผมถอดแบบถอดกระจกออกแล้วใส่ตัวอุดกระจกอะแต่รู้สึกว่าผมแบบ เอ้ย ผมถนัดกระจกมากกว่าวะขี้เกียจหันคอไปดูอะปวดคอแล้วความที่ติดกล้องด้วยอะหันหันบ่อยมันก็ไม่ดีอะ เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอาละฮะ แม่งอยู่รถก็รถก็มาเข้าทางที่เขาออกกันอะ เอาละ ลองไปขี่กันดู ตอนนี้ยังใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะครับ จะไปใช้ได้ตรงเส้นสี่เลนนะฮะ แต่แค่นี้ก็รู้สึกว่ารถแม่งแรงขึ้นแล้วนะดูดิ โอ้ย อืมแป๊บเดียวร้อยห้าแล้วเกียร์หนึ่งเอง ไม่ใช่สิเกียร์สองเออพูดผิด โอ้โห โหรู้สึกรถรถแม่งดุขึ้นมากเลยอะ ขับสนุกขึ้น ดูดิบิดมา ตามสไตล์ตัวพันเลย รู้สึกแบบเริ่มเป็นตัวพันขึ้นมาหน่อย แต่ตอนแรกเหมือนตัวเองเป็นตัวแบบแปดร้อยเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย อืม อื้อหือ เสียงลมจะเข้าไมค์ไหมเนี่ย โอ้โห อื้อหือฝุ่น ทั้งฝุ่นทั้งหินอ่ะโอ้ยเจ็บ อือหือมันจะใส่แขนยาวด้วยอ่ะโอ้ย โอ้ย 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 อื้อหือ เหมือนหัวใจจะขาดร้อนๆโอ้ย อื้อหือควันดำอีกนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเลิกขับมอเตอร์ไซค์ไปสักพักนะฮะ ถามว่ามันมี passion ไหมเริ่มหมด passion ละ จะชอบรถยนต์แทนนะครับ แต่ก็ยังชอบมอเตอร์ไซค์อยู่เพราะตอนแรกอาจจะประกาศขายแล้วแล้วทีนี้เอาไปหาประกาศขาย จากตอนแรกซื้อมาสี่แสนสองมันรับสามแสนกว่าๆโอ้โหเลยแบบอืมอ่ะกูเก็บไว้ขี่ก็ได้กูกลับมามี passion ใหม่ก็ได้ อะไรอย่างนั้นก็เลยได้กลับมาแต่งรถได้กลับมาขับใหม่ เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีการเอา Forza ไปแต่ง touring นะครับแล้วก็จะออกไปเที่ยวนะฮะ เที่ยวสองวันสามคืนกลับมากักตัวเจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นก็ยังทำตามนโยบายอยู่นะ ของรบสตนะครับ <laughs> ขับจะอยู่เกียร์ รถเกียร์ลำเกียร์สอง พูดตรงๆว่าตอนรอบต้นๆอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ต้องแบบต้องบิดมาประมาณรอบกลางรอบปลายอ่ะมานะรถผมผมรู้สึกว่ารถผมแม่งแรงดูดิ แบบดีดเลยอ่ะดีดไปเลยอ่ะแบบกลายเป็นรถอีกคันหนึ่งไปเลยอ่ะ จากตอนแรกผมจำความรู้สึกว่าผมได้นะว่าบิดเท่านี้มันจะเร็วเท่านี้ตอนนี้มันกลายเป็นว่าบิดแบบ อ่ะสมมติตอนแรกผมบิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคันเร่ง มันจะอาจจะเร็วไปประมาณแบบ อาจจะประมาณห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมบิดผมบิดคันเร่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเร็วไปประมาณ เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะผมรู้สึกถึงคันเร่งของผมได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนอะว่าความแรงเออมันเปลี่ยนอะไรอย่างงี้มันเปลี่ยนจริงๆไม่ได้มโนด้วย แต่แต่ว่าอันนี้พูดถึงรอบที่แบบยังใช้ความเร็วไม่สูงนะเดี๋ยวลองไปออกความเร็วสูงๆดูนะครับ เดี๋ยวลองดูลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมเอ้ยผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็มีคนมาถามเออทำไมไม่ทำคอฟูอะไรไทเทไปเลยเงินไม่มีครับเก็บเงินไว้ทำ fairing อยู่ อะไรอย่างนั้นก็เลยพยายามหาเราเป็นคนแบบประมาณงบน้อยอ่ะเออแล้วก็เลยหาทางที่แบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้รถเรามันแบบมันโอเคขึ้นแต่ว่างบมันเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้สุดท้ายก็มาจบที่อ๋อเอา cat ออก เอา cat ออกก็ประมาณพันเจ็ดอะรวมส่งไปกับอะไรประมาณตกประมาณพันเจ็ดอะ กับประสิทธิภาพที่มันโอเคขึ้นผมก็โอเคอะ ถามว่าใส่ทำมาก็ไม่ใช่ว่าใส่ปลายเดิมคืนไม่ได้ก็ยังใส่ปลายเดิมคืนได้นะแค่เสียงปลายเดิมก็จะดัง ดังดังกว่าดังกว่าตอนมันมี cat อะนะตอนนี้ถนนแบบโอเคแล้วสี่เลนแล้วเดี๋ยวผมมาลองรถให้ดูนะ ตอนนี้เกียร์สองเก้าสิบ โอ้ โคตรดึงเลยเฮีย โอ้ โอ้โห สองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว โอ้ โคตรแรง โอ้ย สองร้อยสี่สิบแล้ว โอ้ย อือหือ โคตรแรง โคตรแรงเลย กลับบ้านดีกว่า โคตรแรงเลย อันนี้ลองเกียร์หกเกียร์หก โอ้ย โอ้ย ว่าแล้ว ลองแค่นี้ก็พอแล้วนะ รู้สึกว่าเออมันก็แรงแล้ว แล้วเราก็ไม่ใช่แบบจะมา เราก็ยังรักชีวิตอยู่นะ มีภาระที่ต้องดูแลนะ อะไรอย่างนี้ พลงภาระอยู่ข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเรียกว่าภาระเลยเรียกว่าเป็นหน้าที่ดีกว่า หน้าที่ต้องดูแล ก็ขับพอสนุก รู้สึกว่ารถมันสนุกขึ้น เออขับพอสนุกขึ้นมันรอบมันมาไวขึ้นจัดจ้านขึ้นก็พอละ ไม่ได้จะหวังจะเอาปลายหรอก เพราะยังไงมันไม่หนีไม่พ้นสองเก้าเก้าอยู่แล้วแหละสามร้อยกิโลเมตรกว่า แล้วถามว่าได้ขับไหมทุกวันก็ไม่ได้ขับอยู่หรอก ขับถึงสองร้อยไม่เผลอบางทีแหละ แต่รู้สึกว่าขับสนุกขึ้นดูดิ สนุกขึ้นสนุกขึ้น อ่ะเดี๋ยวลองอะไรให้อีกอย่าง ไม่รู้จะยกล้อขึ้นไหมเพราะว่ายางผมมันไม่เกาะเลยเว้ย คราวนี้มันไม่หนึบเลยคือล้อมันไม่ลอยแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวลองดูให้เดี๋ยวลองดูให้ ไม่รู้จะขึ้นไหมแต่ลองที่แบบคนไม่มีคนก่อนก็ยังมันเป็นถนนหลวงอ่ะเกรงใจคนอื่น เขาด้วยนะอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวรอแบบเออรอไม่มีคนไม่มีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอที่โล่งๆเป็นป่าก่อน เอารถไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างนั้น เกรงใจเขานะฮะ แต่รถแรงขึ้นครับขับสนุกขึ้น อุ้ย กิ่งไม้นึกว่างู ขับสนุกขึ้นไม่ได้ขับนานไหมก็จริงแต่จำความรู้สึกตัวรถตัวเองได้หมด และตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่า เออแรงว่ะ ทำท่อฟูมมาแล้วจบว่ะ แค่ทะลวงแคทออกเปลี่ยนกองแม่งจบว่ะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนปากแต่ดูก่อนเดี๋ยวลองยกล้อดูอะ โอ้ ไอสัตว์ขึ้นโคตรง่ายเลยทีนี้เกียร์สามเลยลองเกียร์สามเลยเกียร์สองแม่งเหวอดิ เออเกียร์สามยังขึ้นอยู่นะฮะแต่ความเร็วอาจจะสูงไป เกียร์สองเหวอนะฮะหลังจากที่รถผมไม่เคยยกล้อขึ้นเลยเว้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรต้นไม่จัดมั้ง ไม่เคยยกล้อขึ้นเลยตอนนี้กลายเป็นแบบไอ้เหี้ยยกง่ายเลยจนเหวออะ เอาเป็นว่าเกียร์สามไม่ขึ้น <laughs> หรือยกไม่เป็นไม่รู้ไม่อยากดึงด้วยกลัวละ เอาเกียร์สองก็ได้ โอ้โห slipper clutch มันนุ่มดีจริงๆเลย ลองเกียร์สองให้ ขี่มาสักเท่าไหร่ดี โอ้ยจำความเร็วเมื่อก่อนตอนยกล้อไม่ได้แล้วอะว่าต้องเริ่มเท่าไหร่อ่ะ สักแปดสิบแล้วกันเนาะ โอ้ไม่ขึ้น ยกยกล้อไม่เป็นแล้วนะกลัวไปละ ฝังใจกับก้นกบแตกไปแล้ว แต่รถขับสนุกขึ้นครับ กระแทกมา เนี่ยกระแทกเข้ามาเนี่ย โอ้ยอยากได้ quickshift จังเลยโว้ย คงจะมันพะยะค่ะ อุ้ยเชี่ย หมา อย่ามาอย่ามาไล่กันตรงนี้ลูกอย่าลูกอย่าอย่ามันอันตรายนะครับ อย่าออกมานะครับ เออ เอาละครับก่อนเราจะไปกันไกลกว่านี้ นั่นก็หมาอู้ดีนะที่ผมตอนขามาตอนอะไรผมไม่เจอเลยเนี่ยเลยเนี่ย ไปลูกไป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 เอออะไรนั่นแหละฮะ เราจะเจออะไรกันไปมากกว่านี้หรือจะไปไกลออกทะเลกันไปมากกว่านี้เรามาสรุปกันเลยแล้วกันว่า ทำมาระหว่างทำกรองมากับทำท่อมามันดีขึ้นจริงไหมสรุปเลยก็คือเออมันดีขึ้นครับ ต้นต้นแรกๆอาจจะไม่ได้แบบชัดมากถ้าคุณไม่บิดอะแต่ว่ารอบสูงเห็นชัดเลยว่ารถมันแรงขึ้น รู้สึกว่าแบบว่ามันมัน flow ขึ้นอากาศมันเข้า flow ขึ้นมันออก flow ขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบมันแรงขึ้นจริงๆนะฮะทั้งไอ้ทั้งปลายทั้งกลางแล้วก็ปลายมา แรงขึ้น กับตอนนี้ผมใส่เป็นท่อกระป๋องผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็จัดอ่ะมันขับสนุกอ่ะแบบมันบิดมากระแทกกระแทกมาเนี่ยเนี่ย ไอ้เชี่ยดึงดึงแบบดึงเลย กลายเป็นรถดึงมาเลยอ่ะตอนเนี้ยก็คือขับสนุกขึ้นครับ ทำมาทั้งหมดเท่าไหร่ก็คืออ่ากรองอากาศประมาณ สี่พัน แล้วก็ทำไอ้โทษจากการผ่าแคทออกอะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งไปกลับของผมทำอยู่ร้านเซเวียนะ ใช่ ก็นั่นแหละฮะ หรือว่าดีขึ้น เสียงก็เสียงท่อฟูรู้สึกว่าแบบกระหึ่มสะใจมีเสียงตด backfire เออโอเคโดยรวมผมรู้สึกว่าผมชอบ แต่ที่เหลือผมจะทำปากแต่ไหมคือผมทำผมผมจะทำแน่นอนอะปากแต่แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าผมอยากได้ความแรงมากกว่านี้อยู่ให้มันเป็นแบบสเปค ยู เอส เอ ไปเลยอะ มันจะได้แบบอาจจะขับสนุกขึ้นกว่านี้หรืออะไรอย่างนั้น แต่ไม่ได้กะจะทำเอาแรงไปอะไรอย่างนั้นแค่อยากทำให้รถตัวเองอะขับสนุกขึ้น ส่วนอนาคตก็คงจะ หลังจากใส่ปากแต่นะอนาคตคงจะใส่เป็นแบบ Quick Shift ขึ้นมากับจูน อี ซี ยู หน่อยอะไรอย่างนั้นมั้ง คงประมาณนั้นแหละครับ โอเควันนี้ก็จะขี่รถกลับบ้านแล้ว กลัวละ สำหรับวันนี้ก็ ไม่รู้จะกล่าวอะไรเลยนอกจากขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ไปด้วยนะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ขับ cbr พันทุกคนนะฮะทั้งตัวผมแล้วก็ตัว เอส พี นะเพราะเราก็แบบโมเดลเดียวกันน่ะ นั่นแหละฮะว่าเออคุณมาชั่งน้ำหนักดูว่าคุณจะแบบเปลี่ยนตรงนี้นี่แล้วมันดีขึ้นประมาณนี้เออมันคุ้มกับเงินของคุณที่คุณเสียไปไหมสำหรับผมส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าคุ้มครับก็โอเคนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ